เอา เป็นยังไง ไหนเช็คเสียงหน่อยดิ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ หน้าร้านเซ็งลีฮอ ย่างหันกันสดๆเลย วันนี้มา40ตัว ยกขบวนกันมาบานเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อคืนกูก็เมาแม่งอยู่นี่แหละไอสัตว์เอ้ย <laughs> มาเซ็งลีฮอแม่งต้องเมา เพราะว่าน้ำเย็นแม่งพากูเสียคนเดี๋ยวกูจะไปฟ้องเมียกูพากูเที่ยวเนี่ยฮะ
ครับ
ไอ้กล้องมานี่ไอ้กล้องมานี่นี่กล้องมานี่ นี่
ครับ
นี่ไปตรงนั้นดิ เอ๊ะเห็น
อืม
เซ็งลีฮอ
ตายังไม่ลืมเลย
มาเมื่อคืนกลับกี่โมงครับ
ตี เที่ยงคืน
อ๋อเซ็ง
<laughs> เกือบเลยงานเข้า
ไอ้สัตว์ มีกินข้าวต้ม
เที่ยงคืนเที่ยงคืนตีสามกินข้าวต้มเสร็จตีสาม
กินข้าวต้ม กินข้าวต้มถึงตี 3 หนีกลับก่อนด้วย
หนีกลับก่อน
แต่ชวนกูมานะแต่หนีกูกลับ
วายไปกี่ขวดนะเมื่อคืน
เฮ้ย
เบาๆนะ
น้ำองุ่นน้ำองุ่น
นะ
เรากินน้ำผลไม้กินน้ำผลไม้
โอวายโอวาย น้ำมันผลไม้ไป5 ขวด
<laughs>
ตามด้วยของหมักอีก2 แก้วใหญ่ๆ
วันนี้ก็เลยย่างหมูมาย่างหมูตอนเช้าตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านเซ็งลีฮอ
จังหวัดลำปางนะครับต้องบอก
ลำปางจังหวัดที่มีรถม้าเยอะที่สุดในประเทศไทย
ใช่เพราะเป็นบ้านเรา signature เป็นม้านะ
ทำไมไม่ทำม้าหันน่ะ
ไม่สงสารมัน
อ๋อสงสาร
สงสาร
เอ้าญี่ปุ่นเขากินนะ
เหรอเนื้อม้านะ
เขากิน
อร่อยไหมพี่เคยกินยัง
อร่อยเคย
เหรอแล้วรสชาติประมาณไหน
ก็ลีนดีนะมันไขมันมันก็ไม่เยอะมากคือเนื้อม้าเนี่ยมันกล้ามเนื้อมันเยอะไง
เหรอ อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเมืองไทยไม่นิยม เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำฟาร์มม้าไว้กินเลย
อ๋อ เมืองไทยมันเมืองพุทธเนี่ยมันคงน่าจะสงสารน่ะ
สงสารเนี่ย
สงสารน่าสงสาร
สงสารนะไม่สงสารวัวสงสารควายบ้างล่ะ
เออ
อ้าว พูดผิดไหม
เออใช่ใช่ใช่
คนดูเข้ามาเยอะยัง มีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับจองได้ที่เพจ
ร้านเซ็งลี่ฮอครับ
ณตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วจริงๆเขาเปิดจองกันก่อนหน้านี้คือเกือบหมดแล้วล่ะ
อ่า ผมกดไว้ก่อนเพราะว่ากลัว ลูกค้าแบบดูไลฟ์แล้วแบบไม่ได้กินไงพี่ ก็เลยขอไว้สัก10 ตัวเนาะ
วันนี้คือถ้าจะสั่งที่ลำปางเนี่ยสั่งที่ กินที่ลำปางเนี่ยหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยต้องสั่งที่เพจของร้านเซ็งลี่ฮอ
เซ็งลี่ฮอครับ
แต่ถ้าที่กรุงเทพก็ต้องไปสั่งที่ตามใจปรารถนาเหมือนเดิม
ครับ
ก็มันก็จะเป็นกล่องนี่กล่องแบบใหม่ นี่แบบใหม่นะ หมูดูดินี่หมูใส่สูตร เป็นไง
โอ้โหแล้วหมูต้องเป็นหมูบินด้วยใช่ไหม
เอาบินต้องมีปีกดิอ้าว
บินไกลถึงต่างแดน
เว้ยวันนี้ก็ถือว่า
เร็วๆนี้ ไกลนะ
ไกลสุดแล้วตั้งแต่รับงานมาเพราะว่ายกขบวนกันมานี่รถ2 คันนะแล้วก็เตา3 เตาที่หันเนี่ยวันนี้เอามาแบบจากกรุงเทพ นะมาชุดใหญ่เลย ก็พริบปิ๊บปิ๊บเลยวันนี้กับ
อืม
เนี่ยใครที่สั่ง ที่เซ็งนี่ฮอวันนี้ที่ลำปางก็จะได้กล่องแบบนี้เลย
ครับ กล่องรุ่นใหม่
รุ่นใหม่เปิดตัวที่นี่
โอ้โห
เดือนพฤศจิกาก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ถ้าสั่งที่ตามใจปรารถนาเนี่ย
ผมถือให้
ก็ได้ไก่ซีอิ๊ว1 ตัวด้วย
เป็นโปรโมชั่น
แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะ เพราะนี่มึงจองก่อนไงมึงจองก่อนพฤศจิกา
ไม่หรอกแล้วขั้นตอนในการให้เขา
ไม่ ยุ่
มันยุ่งด้วย
งแค่หมูกูก็แย่แล้ว
ใจจริงก็อยากได้มานะเดี๋ยวว่ารอโอกาสหน้าเนาะรอพร้อมนะ
โอ้โหกูต้องขนร้านมาอีกเหรอ
ก็อยากกินเหมือนกันไง
แล้วมึงก็ไปแดกกรุงเทพไม่ง่ายกว่าเหรอ
อยากให้คนลำปางได้กินแบบนี้ไง
อ๋อ
มีใครกล้าไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเรายอมเนี่ย
นี่
รถ2 คันใช่ไหม
จะหมดแล้วด้วยหมูนี่40 ตัวก็จะหมดแล้ว
ใจถึงคนลำปางใจถึงนะ
มีเชียงใหม่ก็สั่งนี่
เชียงใหม่ก็สั่งร้านวอร์มอัพไงเขาอยากกินเขาบอกโอ้โหมาถึงนี่แล้วไม่ไปถึง
มีนะ
ร้านหลักก็ไม่ได้
แล้วว่าแล้วสั่งมายังอ่ะ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้วเหรอได้กินกี่โมง
ผมเหรอ
ตามคิว
ก็นี่เดี๋ยวเอาเลย
เอาเลยเหรอเอาสั่งนี่สั่งนี่
เอา
สั่งนี่เอา
เชฟโจ้ครับ
สั่งเลยสั่งกินที่นี่แหละเอา
ขอสักตัวเลยได้ไหมครับ อยากจะลองว่าจะกรอบจริงไหม ร้อนๆเลย
นี่ ตรงนี้นี่ เขาก็มีนี่มีเตาอบก็เอามา
คือ
อุปกรณ์ทุกอย่าง
เหมือนร้านหมด
เอามาจากตามใจปรารถนาหมดเลย
เหมือนตามใจนะครับ
คือรถโมบายเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวถอยกล้องมาหน่อยให้เห็นรถกว้างๆหน่อยดิ
ระวังรถนะครับระวังรถหลัง ระวังรถฝั่งนู้นด้วย
เนี่ยถอยไปเห็นกว้างๆไหมเห็นไหม นี่คือให้เห็นว่ารถเนี่ย1 คันเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ไปครบเลย คืออย่างตอนเนี้ยถ้าเป็นคันนี้คันเดียวเนี่ยไปเนี่ยประมาณ20 ตัว แต่ถ้าสั่งเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะมีอีกคันหนึ่งขนไปเลยขนเตาขนอุปกรณ์ไปคือเรารับได้เป็น100 ตัวแต่ไม่รับ
อ๋อ
กูไม่รับ <laughs> พอแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้วนะ
พอแล้วเดี๋ยวมันเรื่องคุณภาพมันจะไม่ได้เพราะถ้ารีบไปรับเยอะๆเยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้
คือผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเขาเน้นถึงขั้นว่าเตรียมตัวแบบมาว่าตัวไหนเนี่ยถ้าย่างไม่ได้มาตรฐานเขาไม่เสิร์ฟนะ
ไม่เสิร์ฟเพราะว่าเราม
ไม่เสิร์ฟไม่ขึ้นเม็ดไม่เสิร์ฟเลย
ีสำรองไว้ด้วยเตรียมสำรองไว้ด้วย
เขามีสำรองไว้ด้วยนะไม่คือพูดง่ายว่าไม่กรอบ
หมูไม่สวยไม่เสิร์ฟ่
ไม เสิร์ฟ
ไม่ได้คุณภาพไม่เสิร์ฟ
ยอมเจ็บยอมเจ็บในงานนี้
ไม่เจ็บหรอก
เอา
ทำไมอ่ะ
เก็บ
เอาคุณภาพดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอา เราขายของดีมีคุณภาพเพราะนั้นทุกตัวเราคัด
ก็นี่ไง ก็เหมือนร้านผมล้างแอร์ทุกเดือน
ถูกต้อง ฮะ ล้างแอร์ทุก มี
ล้างแอร์ทุกเดือนไงมีคุณภาพ
ล้าง
<laughs> ไม่พูด
ล้างแอร์ทุกเดือนดูดซ่วมทุกเดือนเซ็งลี่ฮอ
ดีดีดีเท่าไหร่เท่าไหร่ค่าใช้จ่าย
โอ้โห ฮะ
เออกลัวกลัวบริการดีนะครับ
ช่างแอร์รวยนะ มีประกันด้วยนะ แอร์รั่วมีประกันแต่ต้องจ่ายค่าทำแอร์รั่วด้วย มีประกันด้วยนะ
โอ้เปลี่ยนเรื่องเลยกว่าว่าหมูหันอ้าวเสร็จแล้วยังครับหมูหัน
นี่เอ้ยเดี๋ยวดิ
หมูหันหมูหันเอา
พูดไม่จบเลยเรื่องล้างแอร์
อะไรครับพี่
อ้าวล้างแอร์ทุกเดือนเซ็งลี่ฮอเดือนหนึ่งนี่เมื่อคืนมาดูตัวเลขให้เขานะ เดือนหนึ่งนี่ค่าล้างแอร์ค่าดูดซ่วมเดือนประมาณ 27,000เพื่ออะไร
ดูแลสวัสดิภาพลูกค้าไปมากินหมูหันดีกว่าป่ะ
เฮ้ยทำไม่เสร็จเลย
พูดแล้ว อ่ะเสร็จแล้วยัง
ไม่มีใครเขารู้ว่ามึงโง่หรอก เออ ไม่มีใครเขาคิดแหมทำเป็น
โอ้โหเมื่อคืนมาช่วยบี้ยอดให้ได้ดูเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนเต็มร้าน
เดี๋ยวเราก็จะกินหมูตรงนี้แหละ แล้วก็ใครที่จะสั่งก็สั่งได้เลย เพราะตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ตัวแล้ว
อ๋อ
เออ
แก๊สแก๊ส
เหลือไม่ถึง 10 ตัวแล้ว ต้องบอกว่า 40 ตัวเนี่ยใกล้หมดแล้ว ต้องสั่งที่เซ็งลี่ฮอนะ เพจเซ็งลี่ฮอแอดมินแอดมินมานี่เลย
แอดมินมานี่หนูอะแอดมินแอดมินคนนี้แอดมิน
ใช่ ใช่ป่ะ
ตกใจตกใจ
ต้องสั่งที่ไหนสั่งที่ไหนแอดมิน
แอดมินบอกหน่อย
ยืนนี่เออสั่งเลยเอาไม้เอาไม้
ไม่
เอาไม้
เอาเนี่ยเนี่ย
เอา
อ่ะ
เออ
อ้าวพูดได้เลยลูก
สั่งที่เพจร้านเซ็ง
แค่นี้เออพอ
สั่งที่เพจ
อันนี้นะตรงนี้ตรงนี้นะเออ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 ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยเออ
โอเคโอเคโอเคสั่งที่เพจร้านเซ็งลี่ฮอได้เลยนะคะ แอดมินเราตอบอยู่ค่ะ
นี่แอดมินนะฮะแอดมินเซ็งลี่ฮอ
เหลือกี่ตัวประมาณ10ตัวเนาะ
ประมาณ 10 ตัวค่ะ
ตัว
ช้าอดหมดนะฮะราคาก็ถามแอดมินเราเอาเนาะ
คุยแอดมินเอาเอง เพราะว่า
inbox ได้เลยค่ะ
คืออันเนี้ยเซ็งลี่ฮอเนี่ยเขาเหมาเรา แล้วเขาก็มาทำโปรโมชั่นของร้านเขาไป ก็คือถ้าไม่เหมามากูก็ไม่มาหรอกกูจะมาทำไม ทีมงานกูมานี่จะหมดร้านอยู่แล้ว แล้วคืนนี้กูจะหันยังไงที่ร้านกูเนี่ย
เออใช่
เออ มากันเพียบไปหมด
คืออยากให้ภาคเหนือเราอะได้ลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง
และอีกอย่างนะ นี่เตรียมงานกันมาก็เกือบเดือน แล้วก็นี่แล้วทีมงานเนี่ยต้องมาเนี่ยเมื่อวานน่ะ
ใช่ใช่
วันนี้หันทั้งวันพรุ่งนี้ต้องค้างอีกไอ้คืนนี้ต้องค้างแล้วก็พรุ่งนี้ถึงกลับ3
ครับ
วันน่ะ เวลาออกมาทีมันอลังการเห็นไหม
แต่ก็ผมต้องบอกเลยว่ามันคุ้มค่านะสำหรับคนที่
ต้องลองดู
ต้องลองดู
คนที่เขาอยากเนี่ย คือที่ร้านเองเนี่ยแม่งก็จะไม่ทันอยู่แล้ว
ครับ
ที่นี่ก็ถือว่ามาเปิดตลาดใหม่ให้ภาคเหนือได้กินใช่ไหมลูกค้าส่วนใหญ่ถามว่าไงมั่ง ถามว่าไง
อ้าว
อ้าวเป็นแอดมินจริงปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยมึงเอาใคร
<laughs>
โอเค
มาเนี่ย
แอดมินเขาก็ถามบอกว่า
<laughs>
รสชาติจะเหมือนทางนู้นไหมทางเราก็
ใช่แบบ
ต้องเหมือนดิเพราะย่าง
เหมือน
ก็เหมือนเนี่ยก็เหมือนเนี่ย
สดๆนะ
ใช่ก็เลยแจ้งลูกค้าว่าแบบเออ
เราไม่ได้
หม่อมมาย่างให้สดๆเลย
ไม่พี่ไม่ได้ย่างให้พ่อครัว
พนักพ่อครัววันนี้ของ
เออพ่อครัวพ่อครัวพ่อครัวทางร้านค่ะ
ของตามใจของตามใจมา
พ่อครัว เอาพูดเหนือนะพูด L L L
เชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญมากิน
คนดูอะไรคนดูอะไรเนี่ยคนดูอะไร เอาเร็ว
เชิญไปกินหมูหันหน่อยสิหมูหันที่ร้านเซ็งลี่ฮออ่ะ
ภาษาเหนือภาษาอู้คำเมือง
ภาษาเหนืออู้เหนืออู้เหนืออู้เมืองอู้เมือง
อูเหนือ
อู้เมืองอู้เมือง
ขอเจอจวน
ตรงนี้สิตรงนี้สิตรงนี้
เออ
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันใกล้ไปมันบัง
ขอเจอจวนจาวลำปางมากินหมูหันหม่อมถนัดแดงตีลาดเซ็งลีฮอได้เนอะเจ้า
จองผ่าน
จองผ่านเพจเซ็งลีฮอได้เลยเจ้า
เดี๋ยวแอดมินรอตอบเนาะ
เจ้า
เหลืออีกนิดเดียวแล้วจะหมดแล้วด้วยเพราะว่าเมื่อกี้มันก็สั่งแดกอีกตัวหนึ่งเหลือกี่ตัวตอนนี้เหลือกี่ตัว
เจ้า ก็อยากลองไง
ประมาณเหลือเก้า
9ตัวแล้วเห็นไหม
อยากให้เขาเห็นไงว่าเสียงกรึบกรึบมันเป็นยังไงใช่ไหม
นี่ ย่างกันสดๆนี่กำลังสับเลย สับกันแบบว่าข้างหลังเลยเอาแบบเนี่ยเดี๋ยวให้แอดมินกินด้วยเราจะมายืนตากแดดทำเหี้ยอะไรร่มก็มีไปตรงนู้น
ไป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 
เอาตามมาข้างหลังก็หันไปเราก็รอแดกสิ
อ่า
ให้กูนั่งนี้ดีกว่า เอา เนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่ง แดกกันตรงนี้
อ่า
ได้ไหมได้ไหม กล้อง
ได้ไหม
ให้หันพัดลมให้กูหน่อยดิ เปิดพัดลมให้กองเหรอ หันมาหน่อยหันมาหน่อย พอมันมากไปเดี๋ยวมันเข้าไมค์ โอเคสิวพอ โอ้โหน้ำเย็นนี่นั่งเป็นประธานในพิธีเลยนะ วันนี้ เมื่อคืนกลับกี่โมงสรุป
ตี 3:30แล้วก็แกก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้9 ไอ้ 10 โมงนะ เราบอก 9:30 8 โมงมึงตื่นหรือยังเนี่ย
มีคอมเมนต์ไหมคอมเมนต์มาดูหน่อยดิ ดูคอมเมนต์หน่อยดิ
คอมเมนต์ได้
อ้าวอ่านคอมเมนต์หน่อย แชร์ไปเพจร้านยัง แชร์ไปเพจร้านดิหรือว่าไลฟ์เพจร้านเลยใช่ไหม หนูอ่ะ
อ่ะอัดคลิปค่ะ
เอาคลิปเหรอไม่แชร์จากไปเพจร้านเลยดิ
ไม่แชร์ค่ะ
แชร์ก่อน
แอดมินอ่ะแอดมินดูหน่อย
มีคนถามว่าใครรู้ราคาบอกด้วยคือถ้าราคาที่กรุงเทพเนี่ย
บอกไปเลย
ก็เป็นราคา 3,500 นะครับตอนนี้มีโปรเดือนพฤศจิกาทั้งเดือนเนี่ยก็จะเป็น
อืม
หมู1ตัวแถมฟรี แถมให้ไก่ซีอิ๊ว1ตัว
ครับ
มีคนถามด้วยถ้าซื้อไก่แล้วแถมหมูไหม
อ้าวซื้อ
ฉลาดไอ้เหี้ยแม่งฉลาด
เล่าไง ก็ซื้อดิตามจำนวน
ให้คุยไงให้คุยเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อเหรออ๋อโอเคใจเย็นนะ
ลูกค้าลูกค้า
อ๋อลูกค้าเหรอ
ลูกค้า
ไม่บางคนก็ไม่ได้เป็นลูกค้านะแต่มากวนตีน
ก็ซื้อได้ อ่า อ่า
กูเจอบ่อย
จ้าจ้า
ไม่เป็นไร ซื้อหมูแถมไก่ซื้อไก่กูไม่แถมหมูนะบอกไว้ก่อน
เออ เออ
แต่วันนี้ที่เซียงลี่ฮอได้กินหมูแน่ถ้ามาที่ภาคเหนือเนี่ยลำปาง
ได้แน่นอนร้านหน้าร้านเรา
ได้แน่นอน
แดกกันสดๆเลยก็อยากรู้เหมือนกัน
แต่ว่าไม่มีไก่นะเพราะว่าไม่ได้เตรียมมา
จริงจริง
เฉพาะที่นี่แต่ว่าที่กรุงเทพมี
จริงๆก็อยากได้ไก่อยู่
พอเหอะ
แต่เผอิญว่าไม่ทันเนาะเพราะว่าขั้นตอนเยอะค่อนข้างเยอะ
ไม่ กูไม่เอามาหรอกไก่ตัว230มึงจะบ้าเหรอให้เอามาลำปาง
<laughs> ละ ก็อยากกินเนี่ยเห็นกินมันคือมันถูกอ่ะเป็ดด้วยเนี่ยเป็ดก็อยากนะ
โอ้โห เป็
อยากทั้งเป็ดทั้งไก่อ่ะ
ด 480เป็ดเดี๋ยวนี้เป็ดตัว2 โลครึ่ง ไก่ก็ตัวโลสอง
เหรอ
ไก่อ่ะคุ้ม
ดูนุ่มนะนุ่ม
หมูเนี่ยหมูหันเนี่ยนะตัวละ5
เนื้อ
กิโล
หมูหันเนี่ยนะ
ใช่ตัวละ5 กิโลแต่เราไปลอกกระดูกออก
อ่า
เอาเครื่องในออกแล้วก็ผ่านกระบวนการกว่าจะอบกว่าจะเป่ามันก็จะแห้ง
สุดที่แล้วเหลือน้ำหนักเท่าไหร่พี่
ก็ประมาณ2 โลกว่า
ก็เยอะอยู่ดีนะเยอะถือว่าเยอะนะเนื้อล้วนเป็นเนื้อล้วนเป็นเนื้อล้วน
ก็เยอะ มันไม่มีกระดูกแล้วนะ มีแต่กระโหลก
เป็นเนื้อล้วน ก็หูก็กินได้นะผมเคยสั่งมาฉีกหูเคี้ยวได้เลย
ก็กินมีคนกินบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมหมูหันของผมเนี่ยที่ร้านเนี่ยทำไมเราไม่เสิร์ฟลิ้นหมู
เออ อ้าว
คือจะบอกอย่างนี้ลิ้นเนี่ยเวลาไปหมักผ่านกระบวนการบางทีเนี่ย มันกลิ่นไม่ดีเราก็เลยตัดออกเราไม่เสิร์ฟ
อ่าอ่า
อะไรที่มันไม่ดีเราก็จะไม่เสิร์ฟให้ลูกค้าเพราะ เราทดลองมาหมดแล้วผ่านกระบวนการที่เราเตรียมตัวหมดแล้ว
พูดง่ายว่าคัดสรรสิ่งดีๆให้แต่ลูกค้านะ
หมูหันมีไซส์เดียวนะครับ มีไซส์เดียวคือไม่อยากทำหลายไซส์เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็น ขนาดที่ดีที่สุดสำหรับการเอามาทำหมูหันก็คือ5 กิโลซึ่ง5 กิโลเนี่ย ไม่ใช่ใช้ได้ทุกตัวนะ
ครับ
แล้วเราใช้เนี่ยเป็นหมูดำหันนะครับลูกผสม4สายพันธุ์
ครับ
แล้วก็ทุกตัวที่ออกมาเนี่ยบางตัวเนี่ย เวลาเขาออกมาคอกหนึ่งใช่ไหม
อืม
บางตัวมันดูดนมแม่เก่งมันก็จะอ้วนบางตัวก็ดูดไม่ทันมันก็จะผอม
อืม อ่า
ก็ไม่เอาคัดออกหมด
คือต้องเอา
อ้วนผอมก็ไม่เอาเอาไซส์พอดีสมส่วน
ขนาดที่เรา
ดูทรงและสมส่วนใช้คำว่าสมส่วน
ตายแน่นอนถ้าไซส์นั้น
ซึ่งคัดจริงๆ
อ๋อ
คัดจริงๆเพราะว่าถ้าไม่คัดเนี่ยมันจะกลายเป็นบางตัวหมูมันจะอ้วนแล้วก็
อ่า
สัดส่วนมันไม่สวยเราก็ไม่เอาเพราะเราต้องการขายแบบคุณภาพจริงๆเพราะนั้นเราคัดทุกตัว
ครับ
คัดทุกตัว
อืม
คือไม่งั้นมันก็ไม่ได้คุณภาพตามที่เราต้องการ
มีคอมเมนต์ว่าไงบ้างพี่
อันนี้จากไหนวะนี่ Facebook หรือ YouTube อ่ะแล้ว Facebook มีไหม ไหนดูสิไหนดูคอมเมนต์
อ่า ขอดู Facebook หน่อย
Facebook หน่อยไม่เห็น มันไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะเราต้องเห็นไอ้เปิดโทรศัพท์ดิ ดู Facebook ดิอ้าว
อ๋อได้ครับพี่
นั่งเฉยทำไมวะ <laughs> ดู Facebook จะได้ดูคอมเมนต์อ้าวใครมีคอมเมนต์ในตอนนี้เราไลฟ์ทั้ง
อ่า
Facebook แล้วก็ YouTube นะครับที่ช่องทางเพจหม่อมถนัดแดก
อืม
ฮะ
ถึงกี่โมง
กูเหรอ ทำไมจะมีเป็นโจทย์กูหรือว่าไง ฮะพวกกูเยอะนะเว้ยลำปางอ่ะ
<laughs> อ่า ใคร
ปิดเสียงปิดเสียง
เดี๋ยวนะ
<laughs> จะมาถ่ายรูปก็มาได้เลย ไม่ต้องซื้อก็ได้จะมาถ่ายรูปมาได้เลย
ซื้อหน่อยซื้อหน่อยแหม
อ๋อซื้อเอาโอเค
มันจะไปซื้อทำไม
อ๋อกูลืมไปเอามึงจ่ายกูแล้วไงกูไม่ต้องขายเลย
ซื้อครับมาซื้อมาซื้อ
เอ้าที่มึงล้างแอร์มึงยังล้างได้ทุกเดือนเลย
เรื่องแอร์เดี๋ยวก็ค่อยคุยกัน
แม่ง
ค่อยๆคุยกัน
ร้านนี้คุณภาพดีมากนะดูดซ่วมทุกเดือนล้างแอร์ทุกเดือนมีประกันด้วยนะ
อ่ะ
เสียก็ต้องจ่ายค่าซ่อมต่างหากแม่ฉลาดจริงๆอ่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวหันพัดลมมันโดนเดี๋ยวมันติดไมค์ต้องพอ เอาเดี๋ยวเราก็จะได้แล้วเดี๋ยวจะดูดิว่ามาหันที่ลำปางแล้วคุณภาพจะเป็นยังไง
อืม
เมื่อกี้ test เตากันไปเรียบร้อยคือเตาเนี่ยวันนี้เราเอามา3เตา เตาที่ใช้เนี่ยก็เรียกว่าต้องไม่ใช่เตาปกตินะครับ คือเตาปกติเนี่ยจะเป็นพวกเตา เขาเรียกว่าเตาถ่าน
อ่า
แต่เราไม่ใช้เตาถ่าน พาเดินมาดูไหมนะ
มาดูหน่อยดูหน่อย
พาเดินมาดู
อยากเห็น
ว่าเตามันเป็นเตาพิเศษยังไง เดี๋ยวต้องเดินเข้าตรงนี้เว้ย มาทางนี้มาทางนี้ตามมากล้องตามมานี่ ตามมานี่ตามมาตามมา ตามมาอ้าวนี่
แอดมินยังโหนอยู่เลย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้วได้ยังเนี่ย
เอา โอ้โหเอา
ได้แล้วนี่ แบบกินที่ร้าน เอายังไม่ครบเอา
จัดให้ครบก่อนไปดูเตาก่อนไปดูเตาก่อนเดี๋ยวกลับมา
มาจากก่อน เดี๋ยวกลับมากิน
ต้องมีน้ำจิ้มอีก
มีเอานี่พามาดูก่อนว่ายกอะไรกันมาบ้าง
ต้องมีน้ำจิ้มให้ครบ
เยอะแยะ นี่เอาพัลโล่มาก่อนเลยดู นี่เอามาจากกรุงเทพนะ
อ๋อนี่ตัว warm ใช่ไหม
ใช่ต้องเอามาอบก่อนจะไปย่างหันเอ้ยเอามือไปอังให้มาหาเลยล่ะร้อน
อ๋อร้อนร้อนร้อนเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าไม่ร้อน
นี่เตาที่เราใช้หันหมู ย่างหมูเนี่ยฮะเป็นเตาแบบนี้ เนี่ยดูไม่ได้ใช้ถ่านนะครับ ที่นี่เป็นเอาเถิบมาตรงนี้หน่อย เป็นเตาอินฟราเรด
ไม่เป็นมะเร็งแน่นอน
ไม่เป็นคืออย่างงี้ต้องบอกว่าทำไมเราเลือกที่จะไม่ใช้ถ่าน
อ่า
เวลาใช้ถ่านเวลาย่างเนื้อสัตว์หรือโปรตีนต่างๆเนี่ยมันจะมีไขมันใช่ไหม
อืม ครับ
ไขมันพอเป็นไขมันเนี่ยเวลาไขมันเนี่ย เวลาเราย่างลงไปถ่านอยู่ข้างล่างบนตะแกรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เอาไขมันหรือเนื้อย่างหรือหมูหรืออะไรลงไปปุ๊บไขมันจะหยดลงไปที่ถ่าน
อืม
พอหยดลงไปที่ถ่านปุ๊บ มันจะมีสารบางชนิด
ไม่ อ่า ครับ
ที่มันจะ ไขมันกระโดดโดนถ่านปุ๊บมันจะเป็นควันออกมาแล้วมันจะมาเคลือบไอตัวเนื้อ
อ่า อ่า
ซึ่งอันเนี้ย คือต้องบอกว่ามันเป็นสารก่อมะเร็ง
ไอตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ คือไม่ได้บอกว่า ถ่านไม่ดีนะคือเลือกใช้เอา
อ่า อ่า
เลือกกินเอาเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผม อยากมั่นใจในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็กินเองบ่อย
ครับ
เราก็หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงในการใช้
ครับ อ๋อ
นะครับ มันก็เลยต้องใช้เตาแบบนี้ ซึ่งเป็นเตาแบบอินฟราเรดซึ่งไม่มีถ่านเลยเห็นไหม
ร้อนนะเนี่ยนะ
แล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
ตัวนี้นะ
ครับ เมืองไทยไม่มีขายไม่มีขาย
ผมนึกว่าทำบ้านเราไม่ใช่ มีหน้าวัสดุดีมากนะเป็นสแตนเลสหมดนะ
เมืองไทยไม่มีขาย เอ้ยกล้องมางี้หน่อยกล้องมางี้หน่อยนี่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 กล้องอยู่นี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 ่เออนี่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 ก็หันบนรถก็มีนะครับ
เป็นสแตนเลสหมด
บนรถก็มีหนึ่งเตาข้างล่างนี่มีอีกสองเตา
อ๋อเห็นไหม จิ้มด้วยเห็นไหมต้องจิ้มด้วยโอ้เดือดปุ๊บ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 เลยโอ้
วันนี้ต้องมี เทคนิค วันนี้เรามาสามเตาเพราะว่าเดี๋ยวเวลาช่วงเย็นน่ะ ลูกค้าจองเยอะ ก็ต้องอัดกันสามคนเลยก็นั่งหันกันอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ บางคนเขาถามว่าทานที่ร้านได้ไหมตอนนี้ผมเปิดให้ทานที่ร้านได้นะครับเดี๋ยวเปิดแอร์ไว้บริการ
ละ
ลูกค้าสั่งแล้วสามารถนั่งกินที่ร้านได้เหมือนกัน
ตอนนี้เหรอ
ก็
ก็ได้เลยดิ
คือได้มีห้องแอร์เราอยู่เรามีห้อง
เปิด VIP เลยเปิด
VIP อยู่
VIP แล้ว
เรามีห้อง VIP เราเปิดให้ทานที่ร้านได้นะครับเป็นกุไอชุดแบบเป็น box set แบบเนี้ยเนาะครบหมดเลย
นี่ เขาก็นั่งหันกันอยู่เนี่ย
ดูดิเห็นไหมไม่ได้กินง่ายๆนะเนี่ยครับ
พนักงาน นั่งหันคือทุกอย่างเนี่ยเราควบคุมหมด ควบคุมเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ควบคุมเรื่องของ ผู้บริโภคป้องกันให้ผู้บริโภคด้วย
ครับ ดูหนังขึ้นเนี่ยอ๋อนี่นะสวยเลยนะขึ้นเม็ดนะเห็นไหม
ขึ้นเม็ดขึ้นเม็ด เป็นเกล็ดเนี่ยหนังมันจะเป็นเกล็ดอ่ะกล้องมาใกล้ๆเนี่ยตรงนี้นี่เป็นขึ้นเกล็ดนี้
กรอบ ขึ้นเกล็ด
มันต้องขึ้นเกล็ดเป็นเม็ดละเอียดเงี้ย มันจะทำให้กรอบและอยู่ได้นานนะครับ มันไม่ใช่หนังเรียบนะครับ แล้วก็หมูหันของที่นี่เนี่ย ตามใจปรารถนาเนี่ยต้องกินได้ทั้งเนื้อทั้งหนังนะฮะแม้กระทั่งพวกไม้เมยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นสแตนเลสอย่างดีหมด เพราะว่ามันเรื่องของการควบคุมเรื่องความสะอาด นะครับ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์อย่างดีต้องสั่งทำหมดเลย
นี่เห็นไหมดูดิ
เตาก็นำเข้าจากต่างประเทศ
พอ ดูดิสวยเลยนะขึ้นเม็ดดูดิ กรอบแน่นอน
มันจะกรอบฟูนาน นะ แล้วก็เครื่องเทศที่เราหมักเอาไว้เนี่ยนี่สังเกตดูนี่มาดูนี่ตัวที่ยังไม่ได้หั่นเนี่ยมาใกล้ๆเห็นไหมขนจะเป็นสีดำเลยเห็นไหมคือมันเป็นหมูดำไงเพราะเราต้องใช้หมูดำในการหั่น
อ๋อ
ขนจะเป็นเกล็ดนี่เป็นจุดๆๆๆเห็นไหมมันจะเป็นหมูดำนะฮะจะสังเกตเห็นง่ายๆเลย คือพวกเนี้ย หมูที่เป็นหมูดำเนี่ยมันก็จะเป็นขนอย่างนี้แหละเอามากลับมานั่งไปกินกัน
ลองหน่อยลองหน่อย
เตาพะโล้ก็อบไป วันนี้ก็หน้าร้านเซ็งลีฮอลำปาง
ครับ
อยู่กันไปถึงเย็นนั่นแหละถึงมืดอ่ะ เพราะว่ามีจองถึงกี่โมงก็ไม่รู้
6 โมง
6 โมงเหรอ
ใช่
โอ้โหสวยนะตัวนี้สวย
สวยตัวนี้สวย
ตัวนี้ได้แดกแล้ว
อ่ะดูสิ
นี่ เห็นไหมถ้ากินที่ร้านก็แบบนี้เลย นี่แถมที่คีบให้ด้วย
มีอันนี้คือครบหมดเลยไม่ต้องอะไรเลย
นี่เลย เนี่ยเอาถุงมือเอามีถุงมือให้ต่างหากเอา
ไม่ใช้ได้ไหม
ไม่ใช้ก็ได้เอาก็
ไม่เอาไม่ใช้
เอาตามสันดานมึงแหละ เอาเลยอยากแดกแดกเลย
ขอแบบธรรมดาก่อนได้ไหม
เอาเลยฮะ นี่นี่นี่กินแถวนี้ก่อนนี่นี่นี่ตรงกลาง
เอาชิม น่าจะชิมหน่อยมานี่เลย
นั่นแหละ
อุ้ยไม่หนามากนะ
อ้าวนี่
เห็นไหมดู
ไขมันน้อยเห็นไหมคือแถวเนี้ย
ไขมันน้อย
ผู้หญิงชอบไขมันมันจะน้อย
อ่า
แดกไม่จิ้มเลยเหรอ
ไม่จิ้มเลยจิ้มธรรมดาก่อนไม่รู้เรื่องเลยขออีกรอบได้ไหม
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มก็ได้ ไม่ต้องจิ้มก็ได้เอา
ตอนนั้นได้ไหม
ไอแอดมินมาได้แอดมินมาชิมหน่อยแอดมินมาขายของหน่อยเร็ว
มา
เร็ว
ไอ้มีมาเข้ามานี่หลังข้างหลัง
นี่มาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องกินอย่างนี้ดีกว่า
ลองชิมไหม
ผู้หญิงเนี่ยเอามันน้อยๆเนี่ย
เอามันดิ
เอามันอ๋อผู้หญิง
เอ อเอามัน
ไม่ชอบมันเยอะหรือมันน้อย
มันน้อยค่ะ
มันน้อยโอ้เหรอ
เอามันน้อย
สนุกเหรอไม่ใช่สนุกเหรอ
เอามันหมู
ฮะ ไม่ใช่เหรออ๋อเอาหมูเหรออ้าวนึกว่าเรื่องอื่น
อ๋อหมู
เปิดก่อนนี่เปิดก่อน
<laughs> เอาไม
เดี๋ยวจะให้จิ้มด้วย
จิ้มเลยไหมคะห่รือว่าจะ
ต้องจิ้มเลยเดี๋ยวเราไม้ก่อนดิ
ไม่ต้องจิ้มจิ้มธรรมดาก่อน
เอาเลย
จะจิ้มอย่างเดียวเลย นี่
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นไง
กรอบมากเลยค่ะ
ง่าฟังเสียงฟังเสียง อันนี้น้ำจิ้มมีหลายแบบ
คือหมูหันเนี่ยนะ คือถ้ากินแต่หนังเนี่ยมันก็จะกรอบแต่ว่าอันนี้มันกินทั้งเนื้อทั้งหนังมันมีเขาเรียกว่า texture หรือผิวสัมผัส มันจะได้หนังกรอบเนื้อนุ่ม นะแล้วก็มีรสชาติ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก ต้องลองนะคะทุกคน
อ้าวน้ำเย็นตั้งหน้าตั้งตาแดกอย่างจริงจังเลยนะเนี่ย ฮะ โอ้โหเป็นไง อ้าว นี่ เอามันไหม
เอามัน
เอามัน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 มันต้องแถวนี้หน่อยนี่จะหนาหน่อย เอา
สันสวยเลยนะ จิ้มหลายน้ำจิ้มอันนี้อะไรเนี่ย
น้ำสลัดอย่าไปจิ้มอะไรล่ะ
อ๋อเล
กินกับสลัดนู่น
เอานี้นะ
อันนี้มีน้ำจิ้มอะไรบ้างคะ
นี่ไงซีฟู้ด
ต้มยูสุป่ะเนี่ย
ยูสุ
หอม
ซอสแล้วก็ ดำหวาน
จิ้มดูดิเอาเลย
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำหวาน
ต้องลองต้องลองค่ะ
ลองเลย
อำเภอเมืองเกาะครับน้ำเย็นเนี่ยมีคนถาม
อำเภอเมืองครับหลังอสสัม
หลังอะไรนะ
หลังโรงเรียนอสสัมชัญ
อ๋อ
เอาเลยลูก
นี่ไงเอ้าน้ำเย็นจะกินหูไม่ใช่เหรอนี่กินหน้ากากมันเนี่ยนี่ก็มันนุ่มนี่ส่วนนี้จะเป็นมันที่นุ่มอ่ะกินหู
นี่กินได้หมดเลยนะหัวมัน
กินเลย
หู นี่ชอบหู
ชอบอะไรนะเอามันหยดใส่กูแล้ว <laughs> มันหยดติ๋งเลย
เป็นไงบ้างคะป้า
อร่อยลูก
ฉ่ำมากเลยเนาะ
ซื้อกลับไปบ้านอีกสักสองตัวไหมลูก
อ้าวเฮียเดี๋ยวหมดไม่ได้ขายกันพอดี
อืมเดี๋ยวลูกค้าไม่ได้กินค่ะ
แดกเข้าไป
อร่อย น้ำจิ้มยูสุก็อร่อยนะเนาะ
ก็แล้วแต่ไงมีให้เลือกอันนี้น้ำสลัดไม่ต้องจิ้ม
เนี่ยกินยังไง
ส้ม
เอาไว้แค่เรียก
กินเลย แค่ เป็นการเขาเรียกล้างไขมันที่อยู่ในปาก
นี่นะแล้วก็ต่อได้เหรอ
แล้วก็ไป zero set ไงกลับไปกินใหม่ได้อีก
มีให้หมดเลย แล้วขนมปังอ่ะขนมปังนี่คือเอากิน
ครบ ก็เอามาจากกรุงเทพต้องทำเอง ก็กินเป็นโปรตีนบางคนเนี่ยเขาถ้าเป็นสไตล์จีนเนี่ยเขาจะกินกับหมั่นโถ นึกออกไหมแต่เราไม่ใช่นี่สไตล์เรามันก็ต้องเป็นเนี่ยขนมปัง
นี่หวานอร่อยนะ
ปังเนยลูกเกด ให้ลองกินขนมปังสิหมูหันเนี่ยกินคู่ขนมปังนี่ทำงี้
ได้ใช่ไหม
เป็นแบบแซนด์วิชไง
ระวังเลย
ทำแบบแซนด์วิชไงเนี่ย เอาอิ่มแล้วเหรอ
ก็ต้อง